ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อพี่น้องสู้หูสู้กันครับมาพอกันคือเรากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ลูกชิ้นเนื้อครับ
ลูกชิ้นเนื้อ40ลูกจุกๆค่ะพี่น้องค่ะ
40 หน่วยเลยพี่น้อง เอาไปกินน้ำกันพี่น้องกับผักแกมหลายอย่างเลยครับ
มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า
เดี๋ยวสดน้ำมึงก่อน น้องเบียร์ปรุงด้วยครับเนี่ย เลยกัน มึงยานพายุเขาพี่น้องโอ้ยวันๆสิบได้กินคลิปแล้ว ครับ
ลูกชิ้นเนื้อ
พี่น้อง กินน้ำกันนะครับตะเกียบกึดหัก <laughs> จับเพียงโผดบ่
อ่ะ
อ่ะ ทำไม เฮ็ดทำแรงเกิน ตะเกียบหักพี่น้อง
ไปกิน ข้าวนำด้วยค่ะพี่น้อง ลองท้องไปนำ แนมจนสิบ่เห็นเส้น ลูกชิ้นหลายๆ มันมีค่ะ
พริกจี พริกจีโดดเลยครับพี่น้อง
อืม อืม อืม
อยากกินแห้ง กิน
แซ่บ
ดีว่าบ่เผ็ดนะครับเผ็ดนะครับ สีมันคือต่ำซื้อได้พี่น้อง
ลงไป
เส้นยาวหยุดเลย <laughs>
สมัยก่อนเนาะ พ่อกับแม่ ซื้อก๋วยเตี๋ยว ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาถุงหนึ่ง มากินกับข้าว ปรุงแซ่บๆแล้วก็แบบว่าให้กินกับข้าวนะหน่อยมันถึงอิ่ม
มากินด้วยกัน
ลูก3คนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่เบียร์
มากินกับข้าวเหนียวพี่น้องแต่หน่อยพี่น้องเป็นปะ
แม่ข้าวเหนียวด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ปั่นข้าวเหนียวแต่ว่าต้องปรุงแบบ เข้มข้นนะว่า ปรุงแบบเข้มข้น
กินกับข้าวเหนียวแซ่บ
แม่น ขอน้ำเขาหลายๆ <laughs>
พริก
เย็นตาโฟเหมือนกันจะมีเย็นตาโฟอยู่ร้านหนึ่งร้านประจำ แม่จะไปซื้อทุกเย็น แล้วมากิน5คน <laughs> ปอนบิ๊กเบียร์พ่อกับแม่หาคน ก๋วยเตี๋ยวถุงเดียว จะอิ่มได้หรอคะพี่น้องคะเนาะ
ครับ
เบียร์กินกับข้าวเจ้าด้วยค่ะพี่น้อง
ครับ
แซ่บ อร่อย
ว่าเนี่ย เพิ่นใส่แว่น กินแต่ลูกชิ้น คือว่าเพิ่นใส่แว่นกินแต่ลูกชิ้น ผมเลี้ยงลูกชิ้นผมมักผมสิกินลูกชิ้นมื้อนี้ผมใส่หลายๆพี่น้อง พริกหอม เดี๋ยวอยู่หาบ้าน พริกหอม
โรยนะสัก2 เม็ด
จะหมดแล้วปลากิน
เนาะ มาสองอันพอ พริกชี
มันหอมพี่น้อง
หอมอีหลี
หอมเนาะ
เผ็ด อีกนิดนึง
หอม
ทั้งหอมทั้งเผ็ด
ต้องหอม
แดดส่อง แดดมันเป็นแดดบดนะ มันจะไม่กรอบนะ
อยากแบบว่า อยากเอาลงแบบให้มันติดน้ำนิดนึงนะ
ลมมาแล้ว <laughs> เยอะมากเลยอ้วน ป๊าบ เพิ่งกินไปบักโดนเพิ่งกินไปครั้งนึง
มันจะสะใจ
มาจ้ะสองหน่วย
สามหน่วย
<laughs> อืม
เดือนละ3หน่วยสะใจ
อืม
สินใหญ่ผมยังมักได้พี่น้อง3หน่วยหลด
แคบหมูเพื่อนเดีย
ครับ
อืมอร่อย แห้งกินไทยๆแห้งแซ่บ อืม
พริก สะใจไรพี่น้อง เข้ากันทักกับสลัด เบิดบอล เบิดเลยนะ น้ำเดียวว่าใส่ลายแหลมสิบเบิด
ร้อยอีหลีเนาะ
อืม อืม
อืม วานพริกเขาปาก
อืมมันอ่อนมันหอมเลย มันอ่อนมันหอมพริก บ้านห้อง
พริกบ้านปลูกเองค่ะ
แม่นครับ มันจะบ่ เผ็ดคักเลย
อืม
อืม ครับ อืม
อร่อย
เบิดพริกครับ
อืมเกี่ยงอีหลี
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะกราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือกินบ่ม่ามหรือว่าบ่ถูกต้องนะพี่น้องเนาะ คันพี่น้องมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผมแล้วก็เพจไม่หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ครับ พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ